ครับเดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla 2นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาพวกเรามาเล่น Map Train Island EP แรกกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดlike กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยว รถรางสาย42เราจะไปไหนดี เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเราจะขับรถรางไป Masaru กันนะครับ โย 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 นะครับ เป็นรถรางของฉัน ฉันจะขับความเร็วสูงๆและเราจะไม่จอดสถานีใดๆ เราจะจอดแค่สถานีโอคามาจิเท่านั้น Edmund กับโอคามาจิ เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆ Masaru จริงๆรถไฟก็ไม่ได้มีคิดอะไรกันหรอก แต่ที่มาทำคิดจะทำอะไรดีไม่รู้นะอยู่ใน roblox ของฉัน อยู่ใน roblox ของซันนะ ไปต่อกันเลยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะชมวิวไปด้วยนะ นี่ อย่าลืมนะครับ จะเข้าสถานีแล้วนะครับ จะเข้าสถานีที่จะจอดแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องขับนี้ก็คือเราจะได้ดูฝีมือการขับของผม ว่าฝีมือของผมเป็นยังไง เพราะว่าผมมันยังไม่ใช่ครั้งแรก อันนี้ผมขอเป็นรถไฟเร็วละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลา เมื่อผมออกจากสถานี Edmund ผมจะจับเวลาโดยไม่จอดสถานีใดๆ เราจับเวลานะครับ เดี๋ยวจะออกในช่วงนาทีที่4ในช่วงประมาณ3นาที45ออกเดินทาง เดี๋ยวจะจอด สถานีนี้ นะสถานีนี้ผมจะจอด เพราะเป็นสถานีเอกของเกาะนี้ สถานีเอกนะ ก็คือสถานีหลักแหละ แต่ผมจะเรียกว่าเป็นสถานีเอก สถานีโท Masaru สถานีตรีสถานีจัตวาเป็นสถานีทั่วไป นะ จอดไหม มาพร้อมที่จะจอด ปิดประตู ผมจะออกเดินทางในช่วง4นาที45วิ นะครับ แต่ผมจะปิดประตูช่วง4นาที40วิ ตั้งเวลาออกเดินทาง4นาที เริ่มจาก4นาที45วิ เปลี่ยนสีให้เรียบร้อย มา เราเปลี่ยนสีให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเมืองเอกของเกาะแห่งนี้ ที่นี่เป็นเมืองเอกก็คือเมือง Edmund เราจะได้ชมวิวไปด้วยนะครับ จริงๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรคิดหรอก เราลงเยอะขนาดนั้น ว่าเราจะลง ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะลงเสาร์อาทิตย์ แล้วไปกดติดตาม SCR Tonkla 2ด้วย ให้ครบ 50 100 ภายในเดือนนี้ ภายในเดือนหน้านะครับ ต้องครบ100จะได้ไวกว่าช่อง SCR Tonkla แม้แต่จะเป็นคลิปเกม เนาะ ขอบคุณ ช่องลาฟาที่มาสนับสนุน ช่องผม TK ต้นกล้า ทีแรกว่าผมจะใช้ช่อง TK ต้นกล้าเกมมิ่งแล้วดูชื่อซ้ำเกินไป เปลี่ยนมาใช้ช่อง SCR Tonkla 2เถอะ นะ แต่มันก็ซ้ำกับช่อง SCR ต้นกล้าอยู่ดี ตอนนี้จะเข้าสถานีคลิปไซ ซึ่ง อันเนี้ยคือบรรยากาศเมืองคลิปไซ ตึกข้างหลังนี้เป็นตึกที่เมืองเอสมันนะ นี่ ตอนนี้เราผ่านไปแล้ว2 นาที เราใช้เวลาเดินทาง2 นาที ที่เนี้ยคือคลิปไซต์ อันนี้ในเกม Roblox ของเรานะครับ อย่าลืม มาดูด้วย ในการใช้เส้นทางของผมนะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์เส้นทางก่อน เส้นทางที่เราได้ไป เดี๋ยวเราจะ ผ่านโอคามาชิ เนาะ ผ่านโอคามาชิ เข้าอุมิฮาราอุมิชิแล้วก็ Masaru ปลายทางเราจะผ่าน อุมิฮารา แต่มันจะมีอีกเส้นทางหนึ่งที่ต้องผ่าน คูโรสุ ตอนนี้เราจะเลือกผ่านอุมิฮารา ตอนนี้เราเข้าอุโมงค์มาแล้ว จริงๆรถไฟคันนี้ช้ามาก ตอนนี้เราขับไปแล้ว เราออกจากเอสมันมา3 นาทีที่ผ่านมา ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะ ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ โอ้ โห นี่ กลางคืนแล้ว พอออกจากหน้าผาไปก็เป็น นอกเมือง ที่ไม่เปิดไฟเลย จะเข้า โอคามาจิ อีกกี่กิโลเนี่ย อ๋ออีกไกลมันไกล โอคามาจิประมาณ5 กิโล อันนี้นอก อันนี้น่าจะเป็นถนนแถวเลี่ยงเมืองโอคามาจิ อันนี้เป็นเลี่ยงเมืองโอคามาจิเป็นแบบนี้ หมู่บ้านเลี่ยงเมืองโอคามาจิ เห็นแล้ว เฮ้ย ทำไมพระอาทิตย์ขึ้น ห้อน อะไร ตอนนี้เราออกเดินทางไป จะ5 นาทีแล้วนะครับ มันไม่ถึงโอคามาจิ จริงๆใช้เวลาแป๊บเดียวถึง จริงๆเราใช้เวลาแป๊บเดียวถึงหรอก อยู่ข้างบนหนู พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ขึ้นแบบว่องไว ขึ้นแบบว่องไวมากจริงๆ เดี๋ยวจะเข้าโอคามาจิ จริงๆคันนี้ขับช้ามาก ขับช้ามาก เส้นสองข้างทางนี้เป็นถนนเส้นหลัก ไม่ใช่ดิ ถนนทางขวา ริมแม่น้ำ ริมอ่าว คันข้างหลังแซงครับ ดูเหมือนรถเราขับช้ามากเลยนะ คันหลังขับ ดูเร็วนะ เหมือนเร็วมาก ทุกคน ดูเร็วมาก เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ยังไง ถึงขับเร็ว อีก 1.7 กิโลถึงโอคามาจิ 11 นาทีครึ่ง ตอนนี้เราเดินทางมา7 นาทีแล้ว ตอนนี้เราเข้าสู่เมืองโอคามาจิเป็นที่เรียบร้อย ข้างซ้ายเป็นที่สูง ข้างขวาเป็นที่ต่ำ มันจะมีทางข้ามไปอยู่ นะ มันจะมีทางข้ามไปอยู่ โอคามาจิถึง ต่อไปสถานีอุมิฮาระ นี่ ไปขวา ตามกันอย่างฉับพลันเลย ขบวน50เนี่ย ขับแบบซิ่งมากอะทุกคน ถามเรื่องจริง ซิ่งได้ไงก็ไม่รู้ มันมีเทคโนโลยีอะไรก็ไม่รู้ เราต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ เดี๋ยวเราบางทีอาจจะสลับสับรางผิด ต้องเปิดไฟเลี้ยว เราไป Masaru เราผ่านอุมิฮาระแต่บางทีอาจจะไป แถว คุโรสุ เนี่ยนะครับทางซ้ายมือคือสถานีคุโรสุและก็เมืองคุโรสุ ซึ่งเป็นเรียกเมืองโอคามาจิทาง ตะวันออก เรียกเมืองโอคามาจิทางตะวันออกก็คือเมืองคุโรสุ เนาะ ฉะนั้นอย่าลืม มา เดี๋ยวเราจะเข้าสู่สถานี อุมิฮาระ เนาะ อุมิฮาระ เราขับไป13นาทีแล้ว เราขับไป ลงจาก Edmund มา9นาทีแล้ว ยังไม่ถึง ดูซิว่าเราจะใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ อะไร ขึ้นฝั่งตะวันตกตกฝั่งตะวันออกคืออะไร ต่อไปนะคะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึง อันนี้เป็นเรื่องเมืองอุมิฮาระ นะ <coughs> เรื่องเมือง ผู้คนอาจจะใช้ถนนสีเหลือง มาเป็นถนนสัญจรเข้าเมืองอุมิฮาระ ผู้คนเขาจะใช้ถนนแบบนี้ แล้วมันจะมีซอยเข้าไปตึก ตามตึก นะ ตอนนี้เข้าสู่ เมืองอุมิฮาระแล้วนะครับทุกคน เราเข้าสู่เมืองอุมิฮาระแล้วนะ อยู่เห็นตรงนั้นไหมทางขวา เป็นตึกอาคาร ในเมืองอุมิฮาระ เดี๋ยวอีก2 กิโลจะเข้าตัวเมืองนะ อีก2 กิโล นี่ จะเข้า ตัวเมือง แน่นะครับ อันนี้เป็น สถานีวีฮารา ผู้คนน่ะจะใช้ถนน เส้นเนี้ย ถนนเหมือนทางเท้าอ่ะ จะใช้เข้า เมืองนี้เมืองอูมิฮารา300 เมตรเนาะ นี่ไง ใช้ถนนนี้สวนกลับ ต่อไปออกจากสถานีนี้แล้วต่อไปเป็นสถานีกิเนนฮิ สถานีกิเนนฮิ เราเดินทางมาประมาณ 11 นาที ครึ่ง 11 นาทีครึ่งนาที 30 วิ ตกอีกแล้วครับตกแล้วครับทุกคน ทำไมตกไวขนาดนั้นล่ะทุกคน ตกไวมากอะขึ้นช้าตกไวขึ้นไว ตกไวขึ้นไวตกไวขึ้นไวตกไว ใกล้ถึงกิเลนฮิแล้ว นะ ดูทุ่งนาดิครับ ภูเขาไฟข้างบน ภูเขาสีแดง มาซาเส้นทางไป Masaru ของเรา ตอนนี้จะเข้า ยังอยู่นอกเมืองอยู่เลยครับ ยังมีแต่ทุ่งนาอยู่เลย เดี๋ยวจะเข้าคีเรนฮิ ผู้คนเขาจะใช้ถนนลูกรัง ก็เลยใช้สัญจรลำบาก นะเพราะว่ามันเป็นถนนลูกรัง ผู้คนสัญจรผักจากเอ็ดมันไป คีเรนฮิมันมีส่วนน้อยที่เขามักจะสัญจร เพราะต้องผ่านถนนลูกรัง นะ ตรง เมืองอุมิฮาระ เจอถนนลูกรัง อีก 1.6 กิโลถึง นะ เมืองข้างหน้าเลย ตึกอาคารข้างหน้านี้เป็นตึกที่เมืองซีเดนที่ นะ โอ้โห เราขับไป 12 นาทีละ 12 นาที 30 วิ ยังไม่ถึงเลยทุกคน ระยะทางใกล้ๆ ดวงจันทร์จะตกแล้วนะ ระยะทางใกล้ๆ ที่นี่เมืองคีเนนฮิ ผู้คนสัญจร เขาจะสัญจร ในเมืองนี้ ต่อไปสถานีสุดท้ายของเรา ก็คือ มันมีกำแพงตรงนี้อยู่ สถานีสุดท้ายของเราก็คือสถานี Masaru ซึ่งเมืองข้างหน้านี้เป็นปริมณฑล เมืองปริมณฑลที่ ชานเมืองชินโจ เนาะ เมืองคิเนนฮิเนี่ย เป็นเมืองชานเมือง นะ อันนี้เข้า Masaru ซึ่งเป็นเมืองโท ของเกาะนี้ เมืองโทของเกาะนี้นะครับก็คือเมือง Masaru เนาะและส่วนเมืองอื่นก็คือเมือง Edmund ตอนนี้เราขับไป 16 นาที จะถึงแล้ว แต่ดูนานมาก แต่คิดแป๊บเดียว ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพาน ชินโจห่างจากที่นี่3 กิโล นะ เป๊ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเข้าสถานี Masaru ในอีกไม่ช้า ตรงนี้เป็นเกาะทางเหนือ เกาะเหนือ มันมี3เกาะ เกาะเหนือเกาะใต้แล้วก็เกาะกลาง เกาะกลางที่เมโลดี้ทุกคน มันจะเป็นเกาะเกือบจะเป็นเกาะ แล้วก็คนส่วนใหญ่อะ เมื่อรถยนต์อะมันเข้าไม่ได้อะคนมักจะนิยม นั่งรถไฟกันเป็นส่วนใหญ่ จะถึงแล้ว อีก 2 กิโลครับ อันนี้มาจากโคซาโตะ สะพานทางรถไฟเนี้ยมาจากโคซาโตะ พวกนี้เป็นเมือง Masaru หมดเลย นะเป็นเมืองมาชื่อเมือง Masaru สถานีอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ Masaru จะถึงแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าเราเลย Masaru ครับ เราเจอรถวิ่งอย่าง เร็วมากเอ้ยตามกัน2 คันเลย มี61กับ55ตามมาติดๆเลย ถึงสถานี Masaru แล้วนะครับทุกคน ฉะนั้น เราใช้เวลาเดินทาง 19 นาทีครับทุกคน 19 นาที ฉะนั้นนะครับคลิปจบแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย